ครับทุกคนวันนี้นะครับเรามาที่สะพานแดง อยู่ที่ อ่าจังหวัดสมุทรสมุทรสาครเออ อำเภอ พันท้ายเหรอ
ดีๆดิ ตั้งกล้องก็ตั้งดีๆ ตั้งดี
นี่นะครับเป็นสะพานที่ยาวยาวมาก นี่เราเดินมา ไกลพอสมควร ถ้านับเป็นกิโลก็น่าจะ น่าจะเกือบกิโล เป็นกิโลเลยเนาะ
อืม
เนี่ยยาวมากยังไม่ถึงที่สุดเลยนะครับเหมือนเราเดินอยู่ในกลางทะเลเลย ล้อมรอบไปด้วยทะเล ทะเลสมุทรสาคร มาเที่ยวใกล้ๆนะฮะที่กรุงเทพสถานที่เที่ยว ยาวมาก สิ้นสุดอยู่ที่นู่นนะฮะ ใครที่อยากจะมา
เขาน่าจะทำศาลาหลายๆอัน
เดินมาเที่ยวก็ มาได้นะครับที่สะพานแดง
ว่าไหม น่าทำศาลาหลายๆอัน
อืม
เหนื่อยแล้ว
วันนี้นะครับ วันที่หนึ่ง
ใครมาสลักอะไรบางที่
วันนี้ที่หนึ่งนะครับผม <coughs> วันนี้น้ำขึ้นเยอะเนาะ
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
สวยงามมากครับแดงใจวายเลยครับ <laughs> อ่าแดงใจวายนะครับวันนี้ สะพานแดงมาก ใครที่ถูกโฉลกกับสีแดงนะฮะ อย่างผมเป็นต้นถูกโฉลกกับสีแดง จะถูกจะแพงก็ขอแดงไว้ก่อนนะครับ ลมเย็นถึงจะ
ตอนเดินมาค่ะตอนเดินกลับไม่ดี
ถึงแดด <laughs> ถึงจะมีแดดนะฮะแต่ก็มีลมมาโชยให้เราแบบ เย็นอกเย็นใจสบายใจ เดินก็เหมือนเดินออกกำลังกายไปด้วย
เอ้ยเหนื่อย
<laughs> เดินออกกำลังกายกลางแดด รับลมทะเลนะครับ เย็น เมื่อครั้งที่แล้วมา
ตาเป็นสีเขียวแล้วเนี่ยขนาดใส่แว่น
เมื่อครั้งที่แล้วมานะครับ ไม่มีน้ำแห้งเลย มีแต่เลน มีปู แล้วก็มีปลาตีนนะครับ มีให้ดูตอนช่วงน้ำลง แต่ตอนนี้ น้ำขึ้นเยอะมาก ยังไม่ถึงช่วงน้ำลงนะฮะ ล้อมรอบไปด้วยทะเล เดินมาไกลมากครับ หมุนรอบที่สามร้อยหกสิบองศา นี่เราจะถึงสิ้นสุดของสะพาน
อะไรนะ
เวลาเราเดินเราต้องเดินให้สุดนะครับ
อะไรนะ
เหมือนมีคนลงไปเล่นนะ มีรอยเท้าเนี่ย แล้วทำไมขึ้นทางนี้อ่ะ แถวนี้จะทำเป็นเขื่อน เขื่อนไม้ไผ่ กันไม่ให้น้ำเซาะนะครับ
นกอะไร
ก็จะมีกลุ่มนกกระยาง นกกาน้ำ มาคอยจับปลา นะครับ สิ้นสุดที่ สิ้นสุดสะพานที่ตรงนี้ครับ
เขาบอกว่า มันมีโลมาด้วยนะ
ตรงนี้นะครับเป็นจุดชมโลมา จุดชมวิวปลาโลมานะครับ ที่นี่มาเดียมาเที่ยวได้เลย สิ้นสุดแล้วครับ สุดเขตเสลดเป็ดนะครับ เป็นสุดสะพานแล้ว นี่ครับ ไกลมาก ในที่สุดเราก็ถึง จุดสิ้นสุดของสะพาน
ต้องเดินไกลขนาดนั้น